ตอนนี้เขามองคุณเป็นของตาย เขามองคุณไร้ค่า เขามองว่าคุณเป็น คนที่เขาจะมาเมื่อไหร่ก็ได้จะไปเมื่อไหร่ก็ได้ วันนี้คุณน่ะอยู่ในจุดนี้ครับ อยู่ในจุดที่1ครับและเราต้องการเดินทางไปจุดที่2จุดนี้ครับ เทคนิคนี้จะเป็นเทคนิคที่คนที่เจอกัน นะครับ แฟนเก่าคุณคือเขาชอบหลอกคุณไง <laughs> อย่าหลอกครูคมนะครับ เราต้องการเปลี่ยนความรู้สึกลบเป็นความรู้สึกบวก การทำให้คนเปลี่ยนความรู้สึกลบที่ลิงก์หน้าของเราไว้กับความรู้สึกแย่ๆรู้สึกว่าไม่โอเคกับเราต่างๆพวกนี้ไปสู่ความรู้สึกบวกทำได้2แบบ ซึ่งมันเป็นกฎของสมองเลยนะครับทำได้2แบบ1ครับ ทำให้เป็นมิตรแบบ ไม่รู้ตัวครับ กับแบบที่2ครับ ทำให้เกิดความรู้สึกเป็นมิตรแบบ อำพรางครับ ทำได้2แบบนะแบบไม่รู้ตัวกับแบบอำพราง คือมันมีงานวิจัย My Journal ครับ มันเป็นกฎของการ Mirror Neuro ครับ Mirror คืออะไรครับ Mirror คือกระจกสะท้อน นะครับ Neuro คือสมองครับ มีการทดลองออกมาแล้วครับว่าสมองของเราจะรู้สึกดีกับใครก็ตามแต่ ถ้า1ครับ คนคนนั้นนั่งตรงข้าม และ2ครับ มีการวางตัว แบบเดียวกันครับ วันนี้คุณอาจจะโอเคนะเจอกับแฟนเก่าโดยไม่ตั้งใจหรือนัดเจอหรืออะไรก็ตามแต่หรือไปเจอกับแฟนคุณนะครับ หรือก็ตามแต่ที่ดูเหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยอยากเจอแต่ว่าเอ้ยวันนี้มันต้องเจอ2คือให้วางตัว แบบเดียวกันกับเขาสมมุติว่าเขาเนี่ยเขานั่งอยู่แบบนี้ สิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรครับนั่งแบบนี้ครับ สิ่งที่เราต้องทำคือนั่งแบบนี้ครับถ้ามันนั่งแบบนี้ครับแต่ถ้ามันนั่งแบบนี้ครับ สิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรครับนั่งแบบนี้ ถ้าระหว่างการนั่งประจันหน้ากันเขาเล่นโทรศัพท์มือถือครับ สิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรครับจับมือถือขึ้นมาเลย ถ้าในระหว่างการนั่งประจันหน้าเขาทำแบบนี้ครับให้คุณทำแบบนี้ด้วยครับ นี่เราเรียกว่าการทำให้รู้สึกเป็นมิตรแบบอำพราง3ครับ การวางตำแหน่ง เท้าครับ เขาวางเท้ายังไงไขว่ห้างไหมหรือเท้าติดพื้นทั้งสองข้างเขาวางเท้ายังไงครับ ให้คุณวางเหมือนกันครับ มัน mirror neuro คือ กระจกสะท้อนเขานั่งแบบไหนเรานั่งแบบนั้นมันเราเหมือนกับกระจกเลยนะครับเลียนแบบทุกท่าทุกทาง สิ่งนี้เนี่ยมันจะทำให้สมองและความคิดของอีกฝ่ายเนี่ย รู้สึกว่าเราเป็นพวกเดียวกัน และทำให้ ความรู้สึกโกรธหรืออะไรก็ตามแต่พวกนี้ ค่อยๆที่จะคลายลงมันจะเกิดความผ่อนคลายเพราะอะไรครับ เมื่อสมองรู้สึกเป็นมิตรความโกรธจะอันตรธานหายไป จากลบจะกลายเป็นบวก อันนี้คือวิธีการทำให้เกิดความรู้สึกเป็นมิตร แบบอำพราง และอันที่สองครับคือวิธีการทำให้รู้สึกเป็นมิตร แบบไม่รู้ตัวครับ การทำให้รู้สึกเป็นมิตรแบบไม่รู้ตัวคืออะไรครับ สมองจะรู้สึกว่าโกรธหรือเกลียดใครคนหนึ่งไม่ได้ถ้าคนคนนั้นเวลานั่งแล้วตัวแนบ ติดลำตัวกับเราครับเนี่ยนั่งชิดกันแบบนี้ นะครับ หันหน้าไปฝั่งโน้นฝั่งเดียวกันแล้วมีคนคนหนึ่งมานั่งแนบชิดกับเราแบบนี้ สมองจะโกรธไม่ได้ครับ สมองจะรู้สึกว่าคนที่นั่งใกล้ชิด ต้องเป็นมิตรเท่านั้นครับ แม้ว่าก่อนหน้านี้ทะเลาะกันจะเป็นจะตายครับแต่ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นมานั่งแนบติดลำตัวกับเราครับความโกรธของคุณจะหายไปครับ ต่อให้คุณจะพยายามยังไงก็ตามแต่ แต่คุณจะโกรธไม่ได้ครับ เหมือนกับการที่คุณใช้นะครับอุ้งมือตรงนี้กดที่หน้าผาก คุณจะเกิดการกลั้นหายใจ โดยอัตโนมัติครับโดยที่เราไม่ตั้งใจอ่ะคุณทดสอบได้ครับ หรือเหมือนกับการที่เราแหงนหน้าไปบนเพดาน คุณจะคิดลบไม่ได้ คุณจะรู้สึกเศร้าไม่ได้คุณจะร้องไห้ไม่ได้ครับเวลาที่คุณแหงนหน้าขึ้นไปมองเพดานสมองจะเกิดการคิดลบไม่ได้
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นคนมีคารม ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพูดแล้วให้แฟนคลั่งรักนะครูคมเคยสอนว่าในอีบุ๊ก500 ประโยคนะครับพูดให้แฟนคลั่งรัก คนมีปัญหากันเยอะนะครับครูคมเลยทำอีบุ๊กเล่มนี้ขึ้นมานะครับบางคนเนี่ยหน้าตาดีมากนะครับแต่พูดไม่เป็น ปรากฏว่าแพ้คนที่หน้าตาไม่ดีครับแต่พูดเป็นนะครับหรือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้จะคุยอะไรกับแฟนนะครับแชทเงียบตลอดเลยเขาดองแชทตลอดเลย จริงๆแล้วมันมีความลับอยู่นะครับวิธีการตั้งคำถามให้คนอยากตอบคุณนะครับวิธีการแชทวิธีการคุยนะครับที่ทำให้คนเนี่ยอยากคุยกับคุณบ่อยๆนะครับแล้วทำให้คนตื่นตัวนะครับหรือทักมาหาคุณเองตลอดเวลานะครับรวมถึง บางคนเนี่ยเป็นคนรวยมากนะครับลูกศิษย์ครูคมส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารแต่ว่าความรักความสัมพันธ์รอบตัวเนี่ยไม่ดีเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะเขาพูดไม่เป็นเขาไม่รู้ว่าจะต้องคุยยังไงคุณเป็นคนหนึ่งไหมที่คุยกับแฟนแล้วเขาหงุดหงิดตลอดเวลามันเหวี่ยงเราตลอดเวลามันมองว่าเราเป็นคนผิดตลอดเวลานะครับมันมองว่าพูดอะไรไปเนี่ยมันไม่ถูกใจเราเลยสมองมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าคุณอยากให้ใครก็ตามแต่ชอบคุณคุณต้องมีวิธีการคุยให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุยกับคุณเนี่ยเหมือนกับได้รับรางวัลชีวิตเวลาคุณพูดไม่เป็นเนี่ยครับมันทำให้เสน่ห์ของคุณหายไปถึง 90% ปากของคุณเนี่ยสามารถสร้างเสน่ห์ได้ไม่ใช่การที่ ทำให้ใครรักต้องใช้เงินตลอดเวลา งานวิจัยในปี 2010 เนี่ยนะการศึกษาเพราะว่าการที่คุณใช้ภาษาที่สร้างภาพในใจนะครับหรือการเล่าเรื่องนะครับหรือการที่คุณมีลูกเล่นในการคุยเนี่ยจะสามารถโน้มน้าวใจผู้อื่นและทำให้ผู้อื่นเชื่อมโยงสิ่งดีๆเข้ากับเราได้ สาเหตุที่คนคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกรำคาญตลอดเวลาเพราะคุณไม่มีคำพูดที่ทำให้อีกฝ่ายเชื่อมโยงกับคุณแบบดีๆนะครับคุณก็จะต้องเห็นว่าเขานอนหันหลังให้กับคุณตลอดเวลาเห็นคุณต้องทักเข้าไปตลอดเวลาต่างๆพวกนี้นะครับเพราะเนี่ยคุณต้องมีวิธีการคุยนะครับครูคมรวบรวมไว้ในอีบุ๊กเล่มนี้มากกว่า500ประโยคเลยคุณไม่ต้องไปคิดเองนะครับเอาประโยคแต่ละคำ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 เนี่ยเอาไปใช้กับแฟนได้เลยนะครับซึ่งอีบุ๊กเล่มนี้มีนักเรียนซื้อมากกว่า 5,000 ชีวิตนะครับใช่ไหม อีกอย่างครับนะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาคุณคุยกับใครเนี่ย มันต้องใช้คำพูดกระตุ้นไปที่ Nucleus accumbens ครับนะคือการใช้คำพูดบางคำเนี่ยที่กระตุ้นต่อมที่ทำให้สมองรู้สึกว่าได้รับรางวัลชีวิตนะครับคุณ คือจริงๆแล้วความรักเนี่ยนะครับมันคล้ายๆกับ คนติดสารเสพติด มันคล้ายกันครับนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณคุยให้คนเสพติดคุณไม่ได้นะคุณทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจในตัวของคุณไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งไม่ได้มันเลยเป็นเหตุผลที่คนเริ่มจะหมดรักคุณในทุกๆวันในทุกๆวันแล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปเขาไม่เหมือนเดิมคุณสมัครแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยทันทีครับราคาเต็มเนี่ย 4,900 บาทครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสมัครในคลิปนี้นะครับครูคมให้ราคาอยู่ที่990 บาทนะครับสิทธิพิเศษเฉพาะ10ท่านแรกครับ ที่ capture คลิปนี้นะครับแจ้งไปที่ Line แอดนะครับที่ตรงนี้นะครับ @love_ ตอง9นะครับหรือว่าสามารถแตะลิงก์ที่ด้านล่างของโพสต์นี้ได้เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่คุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกชะตาคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกใจคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นชอบนะครับแต่ข้อห้ามอย่างเดียวคือห้ามเอาอีบุ๊กเล่มนี้นะครับหรือเอาเทคนิคจากเล่มนี้ไปใช้กับแฟนชาวบ้านนะครับไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะครับสิ่งนี้ครูคมไม่สนับสนุนนะครับเพราะการใช้ชุดคำพูดเหล่านี้มันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้ อีกทีนะครับมันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้เพราะชุดคำพูดทั้ง500ประโยคนี้มันเล่นไปที่ Nucleus accumbens ครับคือมันทำให้คนเสพติดคุณนั่นเองนะครับซึ่งมันจะโน้มน้าวใจให้คนอื่นรู้สึกว่าชอบถูกชะตาคุณอยากคุยกับคุณบ่อยๆนั่นเองครับใครอยากได้เล่มนี้ก็ capture แจ้งแอดมินได้ที่ Line แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง10ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ